สวัสดีครับผมลูกชาวนาพะเลาะมือนี้ก็ได้มาอัปเดตราคาควายนะครับเนาะของพ่อเอฟครับ มันมีควายหลายตัวครับเพิ่นได้มาอัปเดตราคานะครับเนาะ ควายเพิ่นหลายตัวเลยครับ ผมเลี้ยงก็ดี บ้านยังเนี่ยครับอะ
แรก
บ้านแว้งตำบลนะ ตำบลหมูมนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ บ้านแว้งครับตำบลหมูมน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับกล้วยของพ่อเอฟนะครับเนาะ ก็มีเปิดร้านมาได้ก็พ่อเนี่ย
ก็แล้ว เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบหานะครับ ในท้องมี มีมีลูกครับนั่น
บ่บ่ฮู้บ่ทันได้ฮู้
บ่ท่านได้รู้นะครับเนาะ
เออบ่ได้บ่ได้เคยก็ตัวนั้น บอกว่ายังบ่ท้องรถ ยังบ่ท้องไหน
ท้องว่างนะครับเนาะ
เออท้องว่าง
แต่แต่นี่ได้ลูกเพิ่นครับนี่บ่
เออนี่ล่ะดูมัน
ลูกเพิ่นตัวผู้ครับผมงามดีครับลูกเพิ่น กล้วยเป็นบ้านเฮาครับผม สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับ เปิดราคาอยู่เจ็ดสิบห้าครับผม งามดีครับผมหน้าเขาเปิดดีครับ แข้งขาเพิ่นใหญ่ดีครับผม หางไทยก็สวยดีครับ หางเงาลามดีครับผม ช่องลูกลูกจะลูกแล้วนั่นตัวน้อยๆตัวผู้ได้เดือนหรอพ่อ
มาสิบ่ได้เจ็ดเดือนมือ เจ็ดเดือนนี่นะ
ลูกลูกตัวผู้เจ็ดเดือนนะครับเนาะ
ครับเออประมาณเจ็ดเดือนนั่น
เจ็ดเดือนนี่แสดงว่าท้องยังยังบ่รู้ว่าท้องบ่ท้องครับ
เออยังบ่รู้บ่บ่ได้รับ
โอ้
ท้องว่างหรือบ่ว่างครับเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ ตอนนี้ท้องเพิ่นอาจสิว่างเด้อครับ ค่อยค่อยลูกแรกบ่
บ่ลูกลูกสามลูกสองนี่ล่ะ
ลูก โอ้ตัวนี้เป็นเป็นลูกที่สอง
ครับ
ครับ ตัวผู้ครับผม งามดีครับทรงทรงลูกดีเลยครับสีดอกเหล้า งามดีครับผมตัวผู้ ราคามันเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับผม ราคาต่อรองไหนนะครับเด้อเจ็ดสิบห้า งามครับนี่ครับข้างหน้าคนครับ อัตลักษณ์ เป็นกล้วยเป็นบ้านเนาะครับผม เอฟ ซี ผู้ใดสนใจพี่น้อง เกษตรกรผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงคิดอยากเลี้ยงกล้วยก็ทักมาครับผม เบอร์โทรก็ ใส่คลิปเพื่อเก่าแหละครับผม ราคาก็ต่อรองเลย ครับ มื้อนี้จะเปิดพ่อจะเปิดสามคมเลยครับ เปิดทั้งสามคมเลยครับ
เออเปิดทั้งสามเลย
ครับผม เดี๋ยวถ่ายคมนี่ก่อนครับ
เทละโคม
ครับ สวยครับคมนี่ครับ เจ็ดหมื่นห้าครับเนี่ยครับ ผู้ใดที่สนใจก็ไปเลี้ยงกินยาน้ำให้น้ำหน้าเขากะ ทักมาได้ครับผม รีบทักยังไงนะครับเด้อ ราคาพ่อฟังอยู่ครับพ่อไปเลี้ยงอยู่ครับผมสำหรับมือไม่หัดเลี้ยงอยากเลี้ยง ราคากับพ่อแพงครับ แล้วว่าเอาไปบงโคมมีสองเลยป่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่ด้วยนะครับ